สวัสดีค่ะพบกับช่องแมวปกกอกนะคะ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
โทรศัพท์ผม
ยำเสร็จแล้วก็มาทานข้าว
ของพ่อไม่มีคลื่นบ่
ขอให้ทีมที่เข้ามา
ฮะ
เอามา
อยู่รถ
ตัว
โอ้ไม่เอาดิไม่เอาข้าวผัด
แหม
จำนี่
เอาข้าวผัด
นี่นะคะ เอาแล้วนะคะแอดมูแอดมิน ข้าวผัดก็มาแล้วนะคะ อันนี้ข้าวสวยนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็รอ
เด้ฟัง
ข้าวผัดก็มาแล้วข้างนี้นะคะ
ต้นหอมเหรอ
กินหมดหรือเปล่า
อ้าว
อ้างามแต่ไม่ค่อย
ปล่อยข้าวผัด
เฮ็ดดอกไม้มาอย่างดี นี่นี่นี่ว่างามเฮ็ดดอกไม้มาอย่างดี
เออ
อะไรย่า
ข้าวผัดนี่แหละมันมันเป็นดอกไม้มาอย่างดีเอา
โอ้โห เป็นดอกไม้มาอย่างดีเหรอ
อ่าสวยมากเดี๋ยวนายาเอามาแตงก่อนเด้ชอบมาแตง
อืม เดี๋ยวย่าเอามาแตงก่อน
ขึ้นหลายเลยไม่ออกไหน
ไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า
ว่า
เอาคลิปดีกว่าไม่ไลฟ์นะคะ
มา
อ่าเดี๋ยวเราขอข้าวผัดก่อน
อืม
อ่าใครต้องการข้าวผัด
อ่า
นี่นะคะ
เอาเลย
ตักเอา
ใช้มือเลย
ลุงพี่ไทยเพิ่นเด้
อันนี้หอมพี่ไทยเขาอยู่ทางพุ้น
เย็นยัง เย็นยัง
ใครอยู่ตรงนั้นนาทีบ่ ไทยบ้านนอกบ่ซะ
ก็พี่ไทยนั่นแหละ
เออเพิ่นระบบกล้านั่งอยู่เดี๋ยวนะ
ตรงไทยบ้านนอก
เพิ่นยัง
เขาตักให้แล้วนะคะ ตรงโต๊ะนู่น
อ่ะ
เพิ่นได้จ่ายยันได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายดอก
แตงก่อน
เพิ่นนั่งข้าวเดียวเพิ่นว่านะ
เอาเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ตักเอา เอาทั้งข้าวผัดแล้วก็
ข้าวผัด
โอ้ มะเขือพวงด้วยเนาะ
แม่น
<laughs> แม่นบอก ว่าไปแล้วค่ะพี่น้อง เหมือนมะเขือพวงก็เลยว่าอ่ะ
ยัง แม่ไปเข้าห้องน้ำแล้ว
พ่อ
บอสนาทีจะเอา
ข้าวผัดบอก
ไหน
อ๋อนี่บอก
กุ้งบ่นี่นะกุ้งบ่ แม่นึกว่าอะไรก็เลยไม่ได้เอานะ อ๋อ เอาเลยเอาให้เพื่อนไป
ทอดมันกุ้ง
อย่าที่ไป
อ่า
เขาทอดมันกระปูหรอก
โอ้เขาให้กินแบบนั้นบอก
เหมือนเมื่อคืนในโซเลกันกบป่ากบป่ากบป่าอยู่
สุดท้ายก็เป็นกบ
ใช่
อืม
ค่อยกับแม่พีนะว่าป๋า แล้วนาทีได้สั่งมาว่ากบ
อันนี้น้องพลอยได้หรือยังลูก เดี๋ยวเราเอาด้วยกันก็ได้
ไม่ค่อย
ได้แล้วจ้ะแม่ได้แล้ว
แบ่งกัน
ค่อยขำแม่ออฟบอกว่า
เอาเลยไม่อยากเหรอ
เขาจะมาเสิร์ฟและแม่ออฟบอกว่าไม่เป็นไรที่นะ
เดี๋ยวเราจะกินเอา
ลินเอาแม่จะลินเอาวะสัน
แม่จะรีแล้วไม่เป็นไร
ไม่ต้องสืบดอกไปโลดเอานะ
เขาก็จะเสิร์ฟจะได้ทิป
ไม่ไม่เดี๋ยวแม่ลินเอาเอง
แม่ก็ก็เด็กเสิร์ฟเขายังเสิร์ฟแล้วเขายังได้ทิป
เอานาทีก็ให้อยู่แล้ว เอาคนบ้านนอกเข้ากรุงเหยจังสี่แหละเนาะ
เราไม่รู้เนาะ
เขาก็ยกมาซะอย่างดีคุณแม่เอาอะไรโอ้ย
น้องน้องเขาบอก น้องบอกอย่าแย่งหน้าที่หนู
<laughs> แม่ก็บอกว่าเอาไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวแม่จะแม่จะลินเอาเองหัวสั้น <laughs>
รับมา เราขยับ
อือหืออาหารเยอะมาก
ปลาคังนี่คือปลาอะไรเฮ้ย ปลาคังนี่คือปลาปลาโคดบ่
ไม่รู้
ปลากุ้งแล้วบ้านเรา
ปลาเครื่อง
ปรากฏหาง
แซ่บแล้วลูก
บ่
อันนี้ยำถั่วพูนะคะ
ถั่วลันเตาแซ่บนะลองกินดู
เอฟ ซี เป็นอาหารทะเล
บ้านเราเอิ้นปลาเพิ่ง
อืม
ปลาครึ่ง
อันนี้พัดเพนเลยวะเพน เขาเอาไม่แต่เพนเหลือแต่ปลาบ่
อือหือ
อ้าวมาแล้ว
อาหารสวยหรูเลย
อ่า เดี๋ยวขึ้นมาก่อน เอาไปให้ชี้เลย
ผัดชา
เราถึงโต๊ะหมุน อ้าวลุงพันธุ์
ซอยประกาศเลย
มากิน
ลุงพานเอ้ย
ลุงพัน
ตักเอาตักเอาแล้วก็มาส่งหัวโต๊ะเหมือนเดิมเพราะว่าหัวโต๊ะยังไม่ได้กิน
อืม
ครับผม
ลุงพันธุ์มานั่งข้างหนูก็ได้หนู
โอ้ ลุงพันธุ์เวลากินข้าวได้ไม่กินนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาก่อนเลยเดี๋ยวผม
อ่า
เออเวลากินกินด้วยกัน
ตามแป๊บเดียว
โอ้อันนี้ก็ผัดปลาเค็
ข้ามตอนกันอย่าเรียกหลาย
ทัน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 
งบ้านเราเนาะ อันนี้ก็
ทัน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 
ผัดอะไรนะเขาบอกนะ
ทันทันทันเอาก่อนเลยเดี๋ยวผมทัน
ไม่รู้อย่า
ไม่รู้
เอาก่อนผมเลย
แต่เขาพา
ยำ
ผมทัน
กินกินลูกเดียว
ถั่วพู
แล้วก็ยำหัวปูนี่แปลว่าอีหยังบาดนี้ก็เลยเลย
เอ้ากระยำถั่วพูแหละบ้านเฮา
เอาไปไหมเฮ้ย
ต้องแปลอีกได้บาดนี้มาทั่ว
ผมทันผมทัน
ไปเลยบ่พ่
ผู้เฮานะบอกเลย
แมน
โอ
แต่ว่าเพิ่นใส่เป็น
้
อย่าเอาไปไว้หัวโต๊ะเลยค่ะนี่
ซีฟู้ด
บอก
เอามาสักหน่อยอะเบิ่งกินเบิ่งเนาะ
อืม
นะคะแอดมิน
อ้าวอะไรมาอีกแล้วสิ
อืม
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วน้องพลอย
มาอีกแล้วอะไรอีกนะ
เยอะแยะ
เยอะแยะบัดนี้เหลือมาอีกแล้ว โอ้อันนี้
ดี
วันนี้ต้มย
มาตรงไหน
นี่ก็ได้
มองยังไง
อือหือ
อ่า
ปลาเต็มๆนะคะสมกับที่รอ
อืม มีปลาครึ่งนะคะมีดอกไม้มาด้วย
มี นะเดี๋ยวแม่ตาให้
อร่อยนะคะ
โอ้อันนี้เขาประดับเนื้อ
อันนี้อะไรเนาะ
ข้าวด้วยกันนะคะกับทริปเบนนี้
ให้เรากิน
ทุกวันเอาถ้วยข้าวผัดกัน
เรียบร้อย
จะมาเที่ยวนะคะก็มา
เรียบร้อยบ่
อ่ะเดี๋ยวแม่ตักให้
มามามา
โต๊ะหมุนโต๊ะหมุน
อ่าแม่ปีจัดแล้ว
ดู พอไอเห็ดไหม ฮะ
นั่งออโต้บอก
นั่งหัวโต๊ะอ่ะมามามานั่งหัวโต๊ะ
โอ้ สุดยอดเลยตัว
อ่า
นี่ไม่จับคนเดียว
อ่ะปลาหนึ่งตอนเห็ดหนึ่งตอนเนาะ เอาน้ำไหมลูก
อ้าวเอาหยังมาอีกบัดนี้
อื
ป้าบาทนี่
ม มาอีกแล้ว
เอาลงมาก่อนเด้อบัดนี้
อ่ะค่อย
วางคู่
เดี๋ยวแม่ก็ขอตักก่อนนะ
วาง
ป๊าด
เดี๋ยวแม่จะชอบเห็ดมาก
ตำปูมาน้องพลอย ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ
ใช่ อ่ะแม่ ตักเลยแล้วก็
อืม ไฟไหม้อะไร ไฟไหม้ไฟไหม้
มันเมื่อคืนลุกเธอจะเฮ็ดคือเมื่อคืนเนี่ยได้มันสิใหม่หมอได้
มันก็ลูกเธอเฮ้ย มันก็ลูกเธอมาละไม่หม้อคือเมื่อคืนนี่
อ่ายังระเบิดให้เนาะ
บอก
ได้ เมื่อคืนนี่โอ้ยไฟไหม้หม้อมาแต่สิเลย
ที่เห็นมอไปมามอบอก
ไปอยู่นาพวกเจ้า เออ
ดูที่ทองดิ
โอ้สายเบลอเลยใช่ไหม
โอ้ มันเหมือนสีทองใช่ไหม
เหมือนสีทองอ่ะ
ก็ก็แดงด้วยนะ
ตกใจ
พูดซะจนแม่สมัครข้าวเลย
ก็แดงด้วย มันแดงด้วย ให้ลุงพันธุ์หน่อย
นี่น้องพลอย
สั่งให้ลุงพันธุ์ด้วย
อร่อยไหม
ปูม้า
อืมแซ่บนะเฮ้ย
อืม มาอีกแล้วเมนูมาอีกแล้ว
จะกินนะคะ อะไรหดมาอีกแล้ว
บอกแล้วว่าให้เปรี้ยวมันสั่ง
อือหื
มันสั่งเวลาหิวก็จะเป็นอย่างนี้
อ
อะไรวะ
ยังเหมือนกันใครอ่ะ
ยำหอยแครง
ยำหอยแครงมาแล้วนะคะ
ยำอะไรนะ
หอยแครง
ยำหอยแครง
โอ้ยำหอยแครง
เอาลงข้างล่างก็ได้
เอ้า
เอาลงซะบักพร้าวนะ
ยากแต่มะพร้าวพลอยนี่แหละสิ
อย่ามันไม่มีถุงขยะเขาก็เลย
เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับขอใช้คุณนะครับ
ตักเอาเลยค่ะ
เบิดเลยนะ
ไม่หัวซาเพื่อนน่ะแม่นอาชี
หมดเลยเอาเลยค่ะ อืม
ไม่เอา
เดี๋ยวพ่อกินกับแม่ก็ได้เนี่ย
กินข้าวอาชี
เหลือบอก
บอสนาทีนะคะ
ยังเด้อ
แม่อยู่
จัดหนักจัดเต็มให้แอดมินนะคะแล้วก็
โอ้โห
แม่บ้านเรานะคะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ
กินดีอยู่ดี <laughs> มีแต่คนหุ่นสวยๆ เอ๊ะนี่แบ่งเอาตอนป่าไป
โอ้น้ำอะไร
หาปะเรื่องป่า
แล้วเขาก็หมดเขาหมดมันแบบ
มันยังละมอดเองเลย
มันบอกมันหมดอันนั้นก่อนมันแบบ
มันจะมอดเอง นี่นะคะ
มันมีไม้ก่อนบอกตักเข้าไปตักเลย
ไม่เดี๋ยวยกมาขอคน
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อาหารเยอะๆต้องขอขอบคุณนะคะบอสนาทีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ